สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ กับข้าวแลงของน้องหมาป้าอร ปลาทูนะคะ ปลาทู เช่นเคย คลุกข้าวต้มนะคะ เป็นตาแซ่บแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินปลาทูเตะดังห่วยๆ เนื้อปลาทูนะคะ เข่งละ 20 บาท วันนี้ก็ซื้อมาสองเข่ง เช้าก็เข่งหนึ่ง แลงก็เข่งหนึ่งนะคะ คุณเอฟซี ก็ประมาณนี้นะคะ ป้าอรก็จะคลุกให้ปลาทูนะคะ ละเอียดนะคะ ก็พร้อมที่จะให้น้องหมากินแล้วนะคะ คุณเอฟซี นี่ก็เป็นแม่ขาวนวลนะคะ ข้าวคลุกปลาทู มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหมาข่อยกินข้าว คุณเอฟซีที่น่ารักทุกท่าน นี่ก็แม่ขาวนวลนะคะ กำลังกินข้าว กินลูกกิน มุมนี้ก็เป็นแม่ขาวนวลนะคะ เดี๋ยวมาดูนำโชคและก็ลีโอนะคะ คุณเอฟซี โอ้โห คนหล่อกินหมดก่อนเพื่อนเลย ลีโอกินหมดก่อนเพื่อนเลย เดี๋ยวแม่เพิ่มให้ เดี๋ยวแม่เพิ่มให้ โอ้โธ่ เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ เพิ่มให้แล้วนะคะ เพิ่มให้แล้ว ปะโถ บักโม่บักแตง โอ้ กินแซ่บกินนัวอีหลีตัวนี้แหม เอาลูกอ่ะ กินให้อิ่ม น้องลีโอนะคะ น้องลีโอ กินก่อนเพื่อน สังเกตเลยค่ะ คุณเอฟซี นี่นะคะ เนี่ย แม่ให้เอฟซีดูหน่อยลูก เนี่ย สายคอเนี่ย <laughs> สายคอเนี่ยปู่ผ่องนะคะ เอามาผูกให้น้องลีโอ ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะคะ เนี่ย ปู่ผ่องรักน้องลีโอนะคะ ให้สมบัติน้องลีโอ ดูค่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ ดูสิคะ กินใหญ่เลย ส่วนมุมนี้ก็น้องโซดานะคะ น้องโซดานะคะ คุณเอฟซี นี่ค่ะ น้องโซดา ส่วนตรงนี้ก็น้องนำโชคคนหล่อนะคะ คนหล่อล่าสุดนะคะ ลูกชายลุงเพชรนะคะ คนเล็กนะคะ ล่าสุด หล่อนะคะ สาวตรึมเลยนะคะ คุณ FC นี่ค่ะ โอ้ แซ่บหลายคนนะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวป้าอรพาไปดูแม่ขาวนวลอีกรอบนึงนะคะ กินให้หมดลูก กินให้หมด นี่นะคะ แม่ขาวนวลก็หมดแล้ว ป้าอรก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ น้องหมาป้าอรก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จบภารกิจวันนี้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อ้าว หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยมาหาแม่เหรอ ฮะ ฮะ โอ้ <laughs> หนุ่มน้อยมาหาแม่นะคะ โอ้ มาแย่งของแม่กินอีกแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ตามภาษาน้องหมา สัญชาตญาณของหมานะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ